คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สบายดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ วันนี้เราก็มาลงให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ในส่วนของหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สอง ตัวบนนะครับ แล้วก็ สาม ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าคลิปที่เราปรับปรุงสูตรมาให้นะครับ หลังจากที่สูตรหลุดไปนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็เกือบเข้าเลยนะครับ สาม ตัวเนี่ยเสียดายมากเลยนะครับ ให้ไป เจ็ดสี่ห้า นะครับ เจ็ดสี่สาม นะครับ แต่ดันไปออก เจ็ดสี่สี่ นะครับ ก็ต้องโอ้โหขอแสดงความ เสียใจด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ได้ดูคลิปไปนะครับ ก็เราก็พยายามคัดสรรเลขแล้วก็หาสูตรหาแนวทางมาให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ เลขใหม่ๆนะครับ หรือสูตรเด็ดๆเนี่ย ท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับนะครับ ในส่วนของสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ สองตัวบนแล้วก็สามตัวนะครับ สูตรแรกนะครับ เราก็ใช้สูตร เด่นบนกันก่อนนะครับ สองสูตรชนเลยนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ เลขที่ออก หก ตัวตรงนะครับได้แก่เลข ห้าศูนย์หกเจ็ดสี่สี่ นะครับ สี่ตัวตรงนะครับ หกเจ็ดสี่สี่ นะครับ สามตัวนะครับ เจ็ดสี่สี่ สองตัวบน สี่สี่ แล้วก็ สองตัวล่าง หกเจ็ด นะครับ ก็สูตรที่เข้าก็คือเลขที่เข้านะครับ ก็คือเลข สี่สี่ นะครับ เข้าในส่วนของเลขเด็ดโดนใจนะครับ ในส่วนของเลขเบิ้ลนะครับ นะครับก็สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งก็เป็นหลักร้อยนะครับ คือเลขเจ็ดนะครับ หลักร้อยคือเลขเจ็ด หลักสิบหลักหน่วยนะครับ คือเลขสี่ หลักหน่วยคือเลขสี่นะครับ แล้วก็บวกกับเลขหนึ่งคงที่นะครับ รวมกันแล้วก็จะได้เป็น เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือสามนะครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด และแปดบวกสี่เป็นสิบสอง ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือสองนะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเนี่ยเราก็ใช้เป็นหลักพันนะครับคือเลขหกนะครับหลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขสามคงที่นะครับรวมกันแล้วก็ได้เป็นสิบหกนะครับตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหกนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าและเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหนึ่งนะครับ ก็นำสองสูตรมาชนกันเลยนะครับสาม ห้า เจ็ด แปด สองนะครับหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะครับชนกันก็เลขเจ็ดกับเลขแปดนะครับก็จะได้เป็นเลขเด่นนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับไปทำสูตรแต้มกันต่อเลยนะครับ สูตรแต้มเราก็ใช้สองสูตรชนนะครับก็ใช้หลักพันคือเลขหกนะครับหลักพันคือเลขหกนะครับหลักหน่วยคือเลขสี่แล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่นะครับรวมกันแล้วก็ได้เป็นสิบเจ็ดนะครับตัดหลักสิบออกไปเหลือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบตัดหลักสิบออกไปเหลือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามและสามบวกสามเป็นหกนะครับ ก็สูตรที่สองนะครับก็คือหลักแสนนะครับอ่า ก็ได้เลขห้านะครับ อ่าหลักพันคือเลขหกนะครับหลักสิบคือเลขสี่แล้วก็หลักสิบคือเลขสี่แล้วก็บวกกับสองคงที่นะครับ ก็ รวมแล้วนะครับก็จะได้เป็นสิบห้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนะครับตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกและหกบวกสี่เป็นสิบตัดหลักสิบออกไปก็เหลือศูนย์นะครับ ก็ได้ทั้งสองสูตรแล้วก็นำมาชนกันเลยนะครับสูตรแรกเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม หกนะครับสูตรที่สองนะครับหนึ่ง สอง สาม หก ศูนย์นะครับก็มีเลขศูนย์ชนนะครับเลขหนึ่งชนเลขสามชนแล้วก็เลขหกชนนะครับก็จะได้เป็นศูนย์ หนึ่ง สาม หกนะครับสำหรับสูตรแต้มนะครับต่อไปเราไปดูสูตรสำคัญนะครับก็คือสูตรยี่สิบห้าประตูนะครับ สูตรยี่สิบห้าประตูบนนะครับเราใช้สูตรหลักสิบบนกับสูตรหลักหน่วยบนนะครับก็หลักสิบบนนะครับก็จะมีหลักร้อยก็คือเลขเจ็ดนะครับหลักสิบคือเลขสี่นะครับแล้วก็บวกกับหกคงที่นะครับบวกกับหกคงที่ก็รวมกันแล้วก็ได้เป็นสิบเจ็ดตัดหลักสิบออกไปเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ดนะครับตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสามและสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ ก็ต่อไปเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ หน่วยก็คือสี่นะครับบวกกับสองคงที่รวมกันแล้วได้หกนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าและเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหนึ่งนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็ได้ทั้งสองสูตรแล้วก็จับมาชนกันเลยนะครับหลักสิบอยู่หลักสิบหลักหน่วยอยู่หลักหน่วยนะครับก็จะได้เป็นเจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้านะครับแล้วก็เจ็ด หนึ่ง แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้าแล้วแปด หนึ่งนะครับหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าแล้วก็สาม หนึ่งนะครับแล้วก็สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าแล้วก็สี่ หนึ่งนะครับ เมื่อเราได้ เลขยี่สิบห้าประตูออกมาแล้วนะครับเราก็นำไปตัดกับสูตร เด่นนะครับที่เราหาไว้ก็คือเจ็ดกับแปดนะครับก็ดูแถวเจ็ดกับแถวแปดนะครับก็จะได้ออกมาสามแถวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นเลขชุดนี้ออกมานะครับคือแปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า เก้า แปด หนึ่งนะครับเจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้าแล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่ง แปด สาม แปดแล้วก็สี่ แปดนะครับ ก็เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยเราก็นำมาตัดด้วยสูตรแต้มนะครับสูตรแต้มที่เราหากันก็คือนี้เลยนะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สาม หกนะครับแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มหกนะครับก็ตัดออกมาครับก็จะได้เป็นนะครับ เอ่อเจ็ด หกนะครับแต้มสามนะครับแปด แปดแต้มหกนะครับเจ็ด เก้าแต้มหกนะครับแล้วก็สาม แปดแต้มหนึ่งนะครับก็เลขเด่นของเราคือเจ็ด หก เจ็ด เก้า สาม แปดแล้วก็แปด แปดนะครับ อ่าส่วนเลขรองก็คือสูตรยี่สิบห้าประตูที่ยังไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับก็ดูซิว่าอันไหนที่ได้แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มหกนะครับก็จะมีนะครับเอ่อหนึ่ง เก้านะครับแต้มศูนย์นะครับสาม เจ็ดแต้มศูนย์นะครับสี่ หกแต้มศูนย์นะครับสี่ เจ็ดแต้มหนึ่งและสี่ เก้าแต้มสามนะครับก็เลขรองนะครับก็จะได้เป็นหนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ เก้านะครับ ก็เมื่อเราได้ทั้งเลขเด่นและเลขรองแล้วนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูสูตรสามตัวกันเลยนะครับงวดที่แล้วก็แหมหลุดไปนิดเดียวนะครับให้ไปเจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สามนะครับ แหมดันไปออกเจ็ด สี่ สี่นะครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่างวดนี้นะครับจะเข้าตรงๆเลยหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับซื้อหวยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ซื้อแต่พออ่าที่เรามีกำลังนะครับ อ่ะนะครับสำหรับสูตรแรกเลยนะครับก็ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบแล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำหลักสิบบวกกับหลักหน่วยนะครับอ่าแล้วก็บวกกับสี่คงที่นะครับบวกกับสี่คงที่สองครั้งนะครับแล้วก็เป็นเลขที่เราได้นะครับอ่าแล้วก็สูตรที่สองก็คือหลักพันบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยแล้วก็เอาผลลัพธ์ที่เราได้เอามาบวกนะครับ อ่ะนะครับไปดูสูตรแรกก่อนเลยนะครับก็จะได้เป็นห้าบวกศูนย์บวกหกบวกเจ็ดบวกสี่บวกสี่นะครับก็รวมแล้วได้ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกอ่าก็นำสองบวกกับหกนะครับแล้วก็บวกกับสี่คงที่แล้วก็บวกกับสี่คงที่นะครับรวมกันแล้วก็จะได้เป็นสิบหกตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหกนะครับเพราะฉะนั้นเลขเด่นเลขแรกนะครับในหลักร้อยก็คือเลขหกนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับหลักพันคือเลขหกนะครับหลักสิบคือเลขสี่นะครับหลักหน่วยคือเลขสี่นะครับแล้วก็ นำผลลัพธ์ด้านบนนะครับก็คือเลขหกมาบวกนะครับรวมกันแล้วก็จะได้เป็นยี่สิบนะครับตัดหลักสิบออกไปก็เหลือศูนย์นะครับ ก็จะอีกเลขเด่นเลขหนึ่งก็คือเลขศูนย์นะครับก็นำมาใส่ในเลขเด่นเลขรองได้เลยนะครับหรือใครชอบในสูตรยี่สิบห้าประตูที่หลุดไปก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับ อ่ะนะครับก็จะได้เป็นหก เจ็ดนะครับหก เจ็ด หกนะครับหก เจ็ด เก้านะครับหก สาม แปด หก แปด แปดนะครับศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม แปดแล้วก็ศูนย์ แปด แปดนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับต่อไปเป็นเลขรองนะครับเลขรองก็จะได้หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด หก สี่ หก หก สี่ เจ็ด หก สี่ เก้านะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ สี่ เก้านะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขเด่นและก็เลขรองนะครับก็สำหรับท่านที่ดูคลิปนะครับก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็ช่วยเราเช็คด้วยนะครับว่าตรงไหนที่เราใส่เลขผิดหรือเปล่าหรือว่าบวกเลขผิดหรือเปล่านะครับอ่านะครับก็ช่วยๆกันนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับอ่าแล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็เลือกที่ทั้งหมดเลยนะครับเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆเลขเด็ดๆนะครับท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับอ่านะครับก็ถ้าเกิดท่านช่วยกันแชร์สักคนละหนึ่งแชร์เนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสบายดี